สวัสดีครับนักศึกษาระดับชั้นปวช 1 แผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ทุกคนนะครับวันนี้ครูจะได้มานำเสนอในวิชาพื้นฐานการเขียนแบบเพื่องานก่อสร้างรหัสรายวิชานะครับ20106 1001นะครับเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนแบบในงานก่อสร้างว่าเราจะเป็น วิศวะหรือจะเป็น สถาปนิกต่อไปเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแบบพื้นฐานนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่า ในหน่วยที่1เนี่ยมันจะมีอะไรมั่งก็คือเป็นวิธีการใช้เครื่องมือเขียนแบบและก็การดูแลรักษาเครื่องมือและอุปกรณ์เขียนแบบที่ถูกต้องนะครับว่าเราจะต้องใช้ยังไงบำรุงรักษายังไง ในอันดับแรกที่สุดก็คือเครื่องมือเขียนแบบเนี่ยมันจะเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยให้แบบมีความสมบูรณ์และถูกต้องสมบูรณ์ฉะนั้นเราควรศึกษาประเภทของเครื่องมือเขียนแบบวิธีการใช้และการบำรุงรักษาให้ถูกต้องนะครับอันดับแรกก็คือกระดานรองเขียนแบบและโต๊ะเขียนแบบในกระดานเขียนแบบและโต๊ะเขียนแบบตัวนี้ โต๊ะเขียนแบบที่ใช้กับไม้ทีฉากโต๊ะเขียนแบบที่ใช้เขียนแบบเป็นโต๊ะที่มีแผ่นพื้นเป็นสี่เหลี่ยมมีผิวเรียบมีขอบรอบด้านทั้ง4ด้านเรียบเป็นมุมฉากสามารถปรับเอียงได้1ด้านนะครับการบำรุงรักษาก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช็ดให้เรียบร้อยอย่าให้มีสิ่งสกปรกอยู่บนโต๊ะแล้วก็อย่าให้บนพื้นผิวโต๊ะเนี่ยเป็นร่องรอยได้นะครับ ใน อันต่อไปก็คือเป็นไม้ทีหรือ T-square ไม้ทีเราจะ พูดในที่นี้เราจะมีไม้ทีอยู่2ชนิดก็คือไม้ทีแบบหัวธรรมดาและก็ไม้ทีแบบสไลด์อันแรกก็คือไม้ทีแบบธรรมดาก็จะเป็นส่วนประกอบคือด้านหัวที่เราเอาไปแนบกับโต๊ะแล้วก็ส่วนที่เป็น ส่วนใบนี่ก็ใช้เป็นเขียนในระดับทางนอนแล้วก็รองรับที่ ไม้ฉากสามเหลี่ยมในการที่จะเขียนเส้นแนวตั้งและก็มุมอื่นๆนะครับส่วนไม้ทีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไม้ทีสไลด์ที่สามารถที่จะยึดเส้นเชือกแล้วก็ ไม้ทีนี่ก็สามารถที่จะสไลด์ขึ้นลงได้วิธีการใช้ก็คล้ายกับไม้ทีหัวแต่เพียงแต่อันนี้มันไม่มีหัวไม้มันจะเป็นการใช้เชือกในการที่จะ ควบคุมในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของไม้ทีสไลด์นะครับ ในส่วนที่3นี่ก็จะเป็นฉากสามเหลี่ยมหรือ set square นะครับ set square ตัวนี้มันก็จะเป็นที่เราจะใช้ในการเขียนแบบในแผนกวิชาช่างก่อสร้างเราจะใช้ไม้ที ร่วมกับไม้ฉากหรือไม้ฉากสามเหลี่ยมตรงนี้ซึ่งไม้ฉากสามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นไม้ฉากสามเหลี่ยมที่สามารถปรับมุมได้ทุกองศานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นมันก็จะมีไม้ฉากสามเหลี่ยมแบบธรรมดาประกอบไปด้วยมันก็จะเป็นไม้ ฉากสามเหลี่ยมที่เป็นมุมฉากและก็มุม 45 องศา และอีกอันนึงก็เป็นมุมฉากและก็มุม 30 องศานะครับ ในการบำรุงรักษาก็อย่าให้มีร่องรอยหรือเป็นการขีดข่วนอะไรต่างๆ เพื่อที่จะ เวลาเขียนเส้นแล้วมันจะได้เรียบง่ายนะครับสำหรับในกระดาษเขียนแบบตรงนี้หรือ drawing paper ตัวนี้มันจะมีอยู่หลายขนาดด้วยกัน ขนาดของกระดาษเขียนแบบมันก็จะมีตั้งแต่ A0 A1 A2 A3 A4 A5 A6 นะฮะ มันก็มีขนาดที่แตกต่างกันไป อันใหญ่ที่สุดก็คือ A0 อันเล็กที่สุดก็คือ A6 นะครับ สำหรับดินสอเขียนแบบตัวนี้ นักศึกษาสามารถที่จะใช้ดินสอได้ 2 ประเภทก็คือ ดินสอแบบใช้กบเหลาธรรมดา และก็ดินสอแบบที่มีไส้แล้วใช้กดแบบสำเร็จรูปตรงนั้น เพื่อสะดวกในการที่ไม่ต้องมาเหลานะครับ สามารถที่จะเลือกได้หลายชนิดเหมือนกัน แต่มีข้อสังเกตว่า เส้นต่างๆเหล่านี้มันจะต้องเป็นเส้นที่ สามารถที่จะเวลาเขียนแบบแล้วออกมาได้ชัดเจนและก็สวยงามด้วยนะครับ มันมีขนาดดินสอเนี่ยก็มีแบบไส้อ่อน ไส้อ่อนปานกลาง แล้วก็ไส้แข็งนะครับ เกรดหรือความเข้มมันก็จะมีอยู่หลายประเภท เช่น 2B 3B 4B 5B 6B 7B เป็นต้นนะครับสำหรับดินสอเขียนแบบนะครับ ในส่วนต่อไปเราก็จะพูดถึงยางลบดินสอนะครับ ว่ายางลบดินสอเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเป็น อุปกรณ์ช่วยในการเขียนแบบให้สวยงาม เพราะว่าเวลาผิดพลาดขึ้นมา เราก็สามารถที่ใช้ยางลบดินสอลบได้ ก็ขอแนะนำว่า ทุกคนเนี่ยควรจะมียางลบดินสอ อยู่ ประกอบในการเขียนแบบนะครับ อันต่อไปก็คือปากกาเขียนแบบ ปากกาเขียนแบบหรือที่เราเรียกโดยส่วนรวมว่าปากกา rotting ตรงนั้นนะฮะ มันจะมีอยู่หลายขนาดตั้งแต่เบอร์ 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 ไปจนถึงขนาดใหญ่ เช่น 1.0 เป็นต้นนะครับ ปากกาเขียนแบบตรงนี้เราก็จะใช้หมึกที่ส่วนมากเราจะเรียกว่าหมึก rotting ในการเขียนแบบ เราใช้กับกระดาษธรรมดาก็ได้ หรือกระดาษไขก็ได้ เพราะเส้นสายต่างๆ พวกนี้มันก็จะมีอยู่ในตัวของปากกาที่เรานำมาใช้ในการเขียนแบบนะครับ การบำรุงรักษาก็นักศึกษาจะต้องดูแลให้ดี อย่าให้ตก อย่าให้ หัวของปากกาเนี่ยมันบิ่นหรือมันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นในหนึ่งด้ามตรงนี้มันก็จะมีราคาแพง ถ้าเราทำเสียหายเราก็ต้องซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ในส่วนต่อไปสกอตเทปใช้สำหรับในการติดกระดาษ ก็ใช้สกอตเทปหรือกระดาษกาวทั่วไปนะครับ เราก็ใช้ติดมุมกระดาษทั้งสี่ด้านในเวลาเขียนแบบนะครับ วงเวียนที่เราใช้นี่ก็จะเป็นวงเวียนแบบ ใช้ดินสอใส่หรือเป็นวงเวียนสำเร็จรูปมาเลยก็ได้ มันมีอยู่หลายประเภท นักศึกษาสามารถที่จะเลือกใช้วงเวียน ได้ตามความสะดวกและก็การใช้งานนะครับสำหรับไม้บรรทัดโค้งนะครับ ไม้บรรทัดโค้งนี่ก็ บางครั้งเขาก็จะเรียกว่าเป็นกระดูกงู เพราะว่าเวลาเราเขียนเส้นโค้งเส้น curve ต่างๆ พวกนี้เราจะต้องใช้บรรทัดโค้งนี้ช่วยในการเขียนแบบด้วย แล้วก็บางครั้งมันก็จะมี template ที่เป็น รูปทรงต่างๆ รูปทรงอิสระต่างๆ ที่จะมาช่วยในการเขียนแบบได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นแผ่น plate หรือที่เราเรียกทั่วไปว่า template ตรงนี้เราสามารถที่จะ ซื้อสำเร็จรูปได้ว่า template นั้นมันมีตั้งแต่วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเป็นต้น แล้วก็มีรูปทรงต่างๆ เช่น template ที่เป็นเกี่ยวกับห้องน้ำหรือสุขภัณฑ์หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะก็มันก็มีอยู่ขายในท้องตลาดหรือในร้านเครื่องมือเขียนแบบทั่วไปนะครับ สำหรับเครื่องมือวัดขนาดหรือสเกลตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ นักศึกษาที่มาเรียนแผนกวิชาช่างก่อสร้างทุกคนที่จะต้องใช้สเกลให้เป็นคำว่าสเกลก็คือสามารถที่จะวัดขนาดต่างๆ ที่ย่อส่วนลงมาจาก 1 ต่อ 1 หรือเท่ากับของจริงนะนำมาเป็น 1 ต่อ 100 1 ต่อ 20 1 ต่อ 75 อันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในชั้นเรียนต่อไปนะครับ สำหรับไม้บรรทัดโค้งตัวนี้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดที่ใช้สำหรับวัดองศาทั่วไปตั้งแต่ 0 องศาจนถึง 180 องศา แล้วก็จะใช้งานสามารถที่จะ ดูว่าเราจะใช้ตรงมุม 45 องศา 90 องศา 120 องศา เราก็สามารถที่จะอ่านค่าจาก บรรทัดโค้งอันนี้ได้นะครับ ก็ขอจบ เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเขียนแบบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อยากจะให้ นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้ รู้ว่าเครื่องมือเขียนแบบที่เราจะต้องใช้ในแผนกวิชาช่างก่อสร้างเวลาเรามาเรียนเขียนแบบนี้จะต้องใช้เครื่องมืออะไรมั่ง แล้วก็เราก็จะพบกันในห้องเขียนแบบอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัติงานจริงว่าเครื่องมือเขียนแบบต่างๆเนี่ยเราจะใช้อย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ